อ๋อไม่ได้เห็น
คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก จะไม่รักเธอก็แค่ปล่อย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตละครเรื่องลายกินรีนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่ามีการเปลี่ยนตัวพระเอกนะครับผมจากพี่ติ๊กเจษฎาพรนะครับผมเป็นณเดชน์คุกิมิยะนะครับผมมาประกบคู่กับยาย่าอุรัสยานะครับวันนี้ก็มีข่าวอัปเดตนะครับผมจากทาง www.entertain.tini.com นะครับผมมาพูดถึงเกี่ยวกับบรรยากาศนะครับเป็นการ fitting นะครับผมแล้วก็เป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิดนะครับผมของผู้กำกับก็คือพี่ออฟพงษ์พัฒน์นะครับผมยาย่ากับณเดชน์เนี่ยถือเค้กมา Happy Birthday นะครับผมซึ่งทั้งคู่เนี่ยใส่ชุดไทยอยู่นะครับหลายๆคนเนี่ยก็เลยคิดว่าเป็นการ fitting กันแล้วก็มีภาพจากทีมงานด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้จะอ่านข่าวนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับมาแล้วลายกินรีพีเรียดฟอร์มยักษ์โคตรยักษ์ละครใหม่ณเดชน์ยาย่ามีความเคลื่อนไหวแล้วสำหรับลายกินรีละครพีเรียดแนวสืบสวนสอบสวนฟอร์มมหึมาของผู้จัดแดงธัญญาและออฟพงษ์พัฒน์ค่าย Act Art Generation นำแสดงโดยคู่จิ้นแห่งสยามประเทศณเดชน์คุกิมิยะและยาย่าอุรัสยาโดยล่าสุดอินสตาแกรมของบริษัท Act Art ได้โพสต์แจ้งว่าเริ่มมีการ fitting ลองเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่มีการปล่อยภาพ fitting อย่างใดอย่างไรก็ตามใน Twitter #ลายกินรีทางแฟนคลับได้เปิดเผยคลิปในช่วงที่พระนางอย่างณเดชน์กับยาย่ารวมทั้งทีมงานได้ทำการเซอร์ไพรส์ผู้กำกับอย่างพี่ออฟด้วยการหอบเค้กไป Happy Birthday ซึ่งทำให้เห็นว่าณเดชน์กับยาย่าอยู่ในชุดไทยคาดว่าเป็นชุดที่ใส่ fitting ละครลายกินรีนั่นเองทั้งนี้ลายกินรีบทประพันธ์ของพงศกรเล่าเรื่องราวของแม่หญิงฟุตซ้อนหมอสตรีของกรุงศรีต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับความตายของกัปตันเดินเรือชาวฝรั่งเศสที่สร้างความสั่นสะเทือนให้กับแผ่นดินอยุธยาไม่ใช่น้อยความยุ่งยากยุ่งเหยิงยิ่งเพิ่มเป็นเท่าทวีเมื่อเธอตกที่นั่งลำบากต้องอยู่ท่ามกลางระหว่างบุรุษหนุ่มผู้งามสง่าสองคนหนึ่งนั้นคือออกหลวงอินทราชภักดีขุนนางกรมพระตำหนักผู้มีอนาคตไกลและเมอร์ซิเออร์โรแบร์หนุ่มรูปงามชาวฝรั่งเศสผู้มีผมสีทองดวงตาสีฟ้า การสืบสวนที่แข่งกับเวลา ผ้าลายกินรีที่คนตายสวมใส่ และหัวใจรักที่แม่หญิงฟุตซ้อนต้องเลือก โดยที่มีความอยู่รอดของแผ่นดินเป็นเดิมพัน อันนี้ก็เป็นข่าวนะครับผมของบรรยากาศนะครับผมในการที่พระนางนะครับเอาเค้กเนี่ยมาเซอร์ไพรส์พี่ออฟพงษ์พัฒน์นะครับผมซึ่งทั้งคู่เนี่ยใส่ชุดไทยอยู่ และทางทีมงานเนี่ยก็มีการปล่อยภาพการ fitting นะครับผมเรื่องลายกินรีเนี่ยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีการปล่อยภาพ fitting อย่างเป็นทางการนะฮะให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นกันนะครับส่วนเรื่องย่อนะครับผมของเรื่องลายกินรีนะครับเล่าถึงเรื่องราวของแม่ฟุตซ้อนนะครับผมที่เป็นหมอของกรุงศรีอยุธยาเนี่ยต้องมาเกี่ยวข้องนะครับผมกับความตายของกัปตันเดินเรือชาวฝรั่งเศสนะฮะซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนมากในแผ่นดินอยุธยานะครับและในระหว่างการสืบสวนในครั้งนี้นะครับผมเธอเนี่ยก็ต้องอยู่ท่ามกลางระหว่างหนุ่มหล่อทั้งสองคนนะครับผมคนไทยนั่นก็คือออกหลวงอินทราชภักดีนะครับเป็นขุนนางกรมพระตำรวจนะครับผมที่มีอนาคตไกลอีกคนนึงก็คือเป็นชาวฝรั่งเศสนะครับเมอร์ซิเออร์โรแบร์นะครับฝรั่งผู้มีผมสีทองแล้วก็ดวงตาสีฟ้าแต่ว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยเรายังไม่รู้ว่าใครมารับบทนะครับผมส่วนตัวออกหลวงเนี่ยน่าจะเป็นณเดชน์นะครับผมญาญ่านี่ก็คือแม่หญิงฟุชอนนี่แหละนะครับการันตีผลงานนะครับผมจากพี่ออฟพงษ์พัฒน์นะฮะในเรื่องก่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนาคีนะครับผมหรือว่าเรื่องกงกรรมนั่นเองนะครับเนื้อหาเนี่ยต้องเข้มข้นอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เรตติ้งเนี่ยสำหรับทางช่อง3เนี่ยจะต้องพุ่งกระฉูดอย่างแน่นอนนะฮะอันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะว่าจะได้ชมกันเมื่อไหร่นะครับผมเรื่องนี้ก็มาอัปเดตข่าวให้กับทางแฟนๆละครช่อง3นะครับผมได้รับรู้กันนะไม่มีอะไรมากมายนะครับผมแค่พูดถึงว่ามีบรรยากาศในการ fitting กันนิดหน่อยนะฮะเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับผมขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ